ทุกคนมาทำตำเส้นเล็กแซ่บๆกันค่ะ อย่างแรกนะคะก็จะใส่กระเทียมเข้าไปปึ๊บ แล้วก็ตำ โอ้โอ้
เสร็จปุ๊บกระเทียมกระเด็นหมดเลยนะคะ
เสร็จแล้วก็ใส่พริก ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่พริกแห้ง ใส่เข้าไป
ใส่เยอะไหม
ใส่กำมือหนึ่ง ค่ะ
ชอบกินเยอะใส่เยอะใช่ไหม
นี่พริกละเอียดแล้วเราก็จะมาใส่ถั่วฝักยาวกันค่ะ โอ้ มาตำกัน
ไหนอ่ะ โอ้
เสร็จแล้วใส่มะเขือเทศ อุ้ย ทำไมมันไหลบ่อยจังเลย อุ้ยอีกแล้ว <laughs> นี่นะคะ
ค่อยๆบี้นะเดี๋ยวน้ำกระเด็น
นั่นไง เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ มะเขือเทศกัน ใส่เข้าไปเลย ชึบ ชึบ อันนี้เราห้ามตำนะคะเดี๋ยวมันจะเละ เสร็จแล้วก็จะมาใส่ ปลาร้า
ปลาร้า
เปิด
ลองสองช้อนกันเนาะ
โอเค น้ำตาลย่าหวานนะคะ วันนี้พอไหม
ไม่ใช่เลย
แล้วก็ใส่อะไรต่อมะนาว ใช่ขาดไม่ได้ นี่ ก็ใส่อีก อุ้ยมีเนื้อมะนาวหล่น
ช่างมัน
เดี๋ยวขมค่ะ
ก็กินไปเลยอะค่ะ
มันจะขมไหมคะ
ก็หวานเป็นลมขมเป็นยา
ก็ใส่ลูกอุ้ย จะได้แบบแซ่บๆนัวๆ มาเสร็จแล้วก็ นี่ค่ะฉีกใส่เข้าไปเลย
นี่
อ่ะ ต่อไปใส่อะไร
โห ต้องซื้อครกใหม่ละ
เส้นเล็กค่ะกับฮอทดอก
ทีละน้อยที่ลูก
เส้นขนมจีนเลย
ที่ลืมใส่อันนี้ ใส่ไปด้วยนิดหน่อย
โอ้ เสียงนกพูดกัน
เห็นไหม โอเค
ค่ะ
ตำไปปุ๊บ ทุกอย่างหล่นเลย
ทำไม่ไหวแล้วค่ะเนี่ยดูโอ้โห
อืม
ไม่ไหวแล้วค่ะตอนนี้เราต้อง นี่ช้อนยักษ์
เข้าไปเลย อืมโอเค
เนี่ยค่ะคลุกเคล้าเสร็จกันแล้วก็จะใส่กุ้ง เข้าไปเลย ใส่หมดเลย อุ้ยมีน้ำอยู่อ่ะ
ค่อยๆตำ อือหือ
ส้มตำตำเส้นเล็ก ขายกี่บาทดี500 บาท
อืม
แพงเกินไม่มีคนซื้อ
ใช่ เอาวางลงกันเลยค่ะ
น่ากินมากเลย
ครบ โอเค
เตรียมตัวใส่กระมัง
<laughs> กระมังเหรออ่ะเทค่อยๆเทลูก เทเลยค่ะ อือหือ โอ๊ยไปใกล้ๆโอ๊ยเสียวจัง
นี่เกลียดเสียงนี้มากเลยเนี่ย มันเสียวอ่ะนี่นะคะยังไม่จบนี่ค่ะมีอีก
ใส่เข้าไป
ใส่ไป นี่ทุกคนเรามีอันนี้อีก
อ่า
ดู เรามีหมี่กรอบ
ค่ะ ไม่มีที่วางละใหญ่มากไปบ๊ายบาย
เราไปล้างจานก่อนนะคะเดี๋ยวโดนวีน
โอเคค่ะ
แตก